อันนี้ยังกล้ากินอีกเนี่ย
ไม่ ไปไหนก็ไป
นี้ก็ได้จะได้มองเห็น
เห็นด้วยไหม
แค่นึกว่ามันได้แล้วมันลอยขึ้นมา
แล้วมันเจอเพื่อนมันดีใจมากเลย
วิ่งลงกระโดดลงไปช่วยเพื่อน
อีกนิดนึงสอง
ไม่ได้พูดถึงมันเยอะเลย
ยุงเก็บไว้ตรงไหน
มันเยอะมาเยอะตรงนี้มานอนเล่น
ของเราอะ
โฟกอินต่างถิ่น สนับสนุนโดยช่อง folkkus
นี่คือข้ามปีก็ยังมีฉันข้ามปีทีหนึ่งนี่เรากำลังไลฟ์สดนะท่านผู้ชม happy happy ดูฮะไลฟ์สด กินขนมตอนคืนยามดึกฮ่าฮ่าตลกมาก
ตื่นหมดอ่ะ คนนี้ไม่ใช่คนตั้งอ่ะ
เสียงไก่ร้องนั่นครับผม และนี่คือผู้ร่วมอุดมการณ์3คนฮะ แบบเยาว์วัย รู้มองเห็นหรือเปล่า หรือคนหนึ่งโอ้ ไฟเย็น ว้าว ว้าว สี่อันลวด เรียกสีไว้อันลวดเลยเปล่า
อู้ เข้ามือ
ร้อน ว้าว ตับพบกันแล้วเนี่ย ตับแล้ว อู้ ไม่เห็น บากปะเนี่ยบากว่าเอา เฮ้ยไปไหนกันหมดสวัสดีครับ Happy New Year ครับทุกคน Happy New Year ดีเราอาศัยผู้คนอื่น ว้าวสวยจังเลยผู้ ดูเห็นปะจุดพร้อมกันหมดเลย ว้าว Happy New Year โอ้ย ว้าว คือมิจิลี โอ้ ดังอ่ะ คนอื่นไม่มีเลยเหรอมีแค่ตรงนี้บอก เพราะว่านกนะ ใช่ Happy New Year Happy New Year ครับเด็กๆ Happy New Year นะครับว้าว เราไม่ต้องจุดเองก็สวยนะเนี่ย โอ้ Happy New Year นะครับ ว้าว เลยเต็มที่เลย ใช่เล่นเต็มที่เลยเรา เพราะเราไม่มีผู้ Happy New Year ครับขอทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ ว้าวและรวยๆเงินทองในปีมะเมียปีม้านั่นเองนะฮะปีนี้ปีม้าแล้วครับวันที่1เริ่มแล้วปีใหม่ ขอบคุณมากครับว้าว
เละหมด
ไปหมดครับที่จะหมดเลย
สุดท้าย
นี่อันนี้
อันนี้ไม่ได้
หมดเลยหมดเลย
ไปเดียวเลยจุดเดียว
คนละสองสามอันนี่นายไม่ได้เหรอ
ครับผมเลี้ยงอยู่ครับ
โอ้โห
ผมก็ชนะครับปีนี้
โอ้โห
ถ้ามันช้อนกันสองอันมันจะหนามากไหม มันจะแรงมากไหม
นี่แล้วครับ ว้าว โอ้ควันขึ้นเลยอ่ะ โอ้สวัสดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปีใหม่แล้ว เที่ยงคืนกับ4 นาที อ๋อว้าว
ตรงนี้มีอยู่4อันนะครับผม
ให้หมดเลย
อ๋อ
โอ้ ไฟแรง
หนูมีแค่สองเลย
ทำไงเนี่ย
แยกออกเลย
ติดกันหมดเลย
ตายแล้วไม่เป็นไร ว้าวยอด
นี่คือปัญญาอ่อนจัดโอ้ย
Rush ไฟสุดแสนพิเศษ
การใช้ไฟเย็นที่เปลืองมาก
เล่นแบบใหม่ครับคุณผู้ชม
4 อัน
เกลี้ยง เหลือ
เหลือที่ทั้งหมดอยู่ตรงนี้เล่นเทโซดาป๊อป
ติดบรรยากาศมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้ ผลงานของเราทั้งหมดไม่มีใครเต้นด้วยสิ
อะไร โอ้ยเจอแต่ละปี
หลวงพ่อปลดหนี้
มีแต่หลวงพ่อรวยทั้งนั้น
หลวงพ่อปลดหนี้อันนี้หลวงพ่อปลดหนี้
อันนี้หลวงพ่อ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่หลวงพ่อห้ามจนเรามาดูกันว่าในวัดจะเป็นอย่างไรบ้างล่ะก็ตามไปดูกันเลยว้าว และตอนนี้นะครับเรามาเปิดศักราชใหม่ปี 2569 ด้วยการมาทำบุญที่หลวงพ่อห้ามจนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับทุกคนเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวเราในปีนี้นะครับในปี 2569 นั่นเองครับ
เราจะมาไหว้หลวงพ่อห้ามจนกันแต่ว่าเราต้องรวยเท่านั้นนะคะ โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้ยลืมปักดีกว่า
สริงคาร บุญนำผ่านสุขสมความร่มเย็น บุญช่วยให้ผิวพรรณสีบุญสื่อสายโยงใจใกล้นิพพาน จึงควรก่อมัคคีแห่งนี้
ใส่เข้าไป
86
เมื่อท่านทั้งหลายเดินทางมาถึงแล้ว
ให้คุณหยิบอีกอันนึงให้คุณหยิบอันนึง ให้คุณหยิบอันนึง
ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เลข 9 ครับ
คิดได้เหรอ
จุดธูปจุดเทียนไหว้ขอพรหลวงพ่อห้ามจนองค์จริง
7 เมื่อกี้ 7นะ เลขที่ออก
ที่อยู่ด้านในวิหาร
4
ขอให้ความเป็นมงคลจงบังเกิดแก่ตนเองและครอบครัว ทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต
กับ 6 6
ทำอะไรก็จะได้เจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต อะไรที่มันไม่แล้ว ใครจะถวายสังฆทาน ก็บูชาสังฆทานได้ชุดละ100 บาท ชัยใบพระฤกษ์ ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหา เมื่อโยมเดินทางมาถึงแล้วจะบูชา มนต์ข้ามปีบูชานพเคราะห์
เจ้าแม่กวนอิมหยกศักดิ์สิทธิ์พระโพธิสัตว์ประทานพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลพระพุทธมนต์ สวดมนต์ข้ามปีบูชานพเคราะห์ เพื่อความเป็นสิริมงคล หรือก็เรียกว่าสวดเวสสุวรรณองค์สีแดงมีนามว่าท้าวหิรัญยภัค แปลว่าผู้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงินแห่งเมือง ใครที่ไม่ได้เกิด
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย
อันละ 20 บาท
ราโฟครับ
หรือใครจะบูชาปฏิทิน
ไป
ทำบุญ100 บาทรับปฏิทิน
เลข 7
เขาบอกว่า ในอนาคตการข้างหน้า
108ต้นนะทุกคน
บายสีสู่ขวัญ แล้วก็สวดมนต์ข้ามปี ก็จะมีวิธีอาบน้ำมนต์
กินไปก่อนก็ได้ไหม
ลืมว่าขาดอะไรไป
จับก้น
ได้ จับก้น อ๋อคนต่างคนต่างนะเหรอ คนละถ้วย
ไทยเลย
ใครของมันช่วง
นั่งตรงนี้ไม่ถึงแล้วเขากินกัน
อันนี้ของใครเนี่ย น้องหอมมันเห็นมันอยู่นู่นป่ะอยู่ตรงบันไดอ่ะ เห็นมัน อยู่ใต้บันไดใต้บันได
ไม่มีคนตาย
ไอ้จีวะนานาตอบไงเอา ตอบพี่นายไปตายไงอยากกินขนมปัง
เนี่ยไปซื้อตอนแรก10 บาทตอนหลังมาแผ่นละ15 บาทข้าวปุก
แม่บอกไปดิ
ก็มีแป้งข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวนี่แหละไปโขกเหมือนข้าวโป่งเรานี่แหละแต่การกินมัน
แสดงว่าถึงว่าพี่เกดทำไมมากินว่า
แล้วงา
อ๋อต้องแพ็ค
ต้องแพ็ค ตามน้อยไปก่อน แล้วแต่คนชอบเติมได้
อ๋อ
อย่างเงี้ยอึบมาลุงเนกชิมดิ อ่ะเอา
ตด
โน้
อย่าเรียกแอบโอ้โห
อ่ะ กินแล้วเหรอเจ๊วันอ่ะกินแล้วอร่อย อร่อยนะ
ข้าวปุก
นายก็กินเป็นไหม
น้าไม่กิน
ร้อน
ไม่อยากกิน
กินอะไรก็ไม่เป็นทุกอย่าง
ลูก
เอ๊ะ เอ้าเมื่อกี้มันร้อนน่ะใครจะกล้าหยิบล่ะ
เดี๋ยวมาหยิบเองเลยค่ะ
เอามาเร็ว
ๆอ่ะลูกอ่ะ ขอแผ่นนี้ใช่ไหม
ร้อน
ร้อนร้อน
ได้
ร้อน
ได้
ไม่ได้ละ
มันพับไม่ได้
เป็นโรตีก็ได้ค่ะพับยังไงก็ได้
อันสุดท้ายนี่มันดื้อจริงๆเว้ย
มันเป็นชิ้นที่มันไม่สมบูรณ์ยัมมี่
ฉีกเอาออกมาเมื่อกี้
อ่ะเรียบร้อย
เนี่ยแม่เอารูปนี้ก็ได้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่นะครับปี 2026 ปีมะเมียหรือปีม้านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการส่งท้ายปีเก่าที่สนุกมากๆ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่อย่างสดใสและเป็นสิริมงคล แล้วก็เปิดต้นปีมาได้อย่างสวยงามเลยครับทุกคน ถ้าทุกคนนะครับ หรือเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ในคลิปหน้าจากรายการโฟล์คอินต่างถิ่นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Happy New Year นะครับทุกคน บ๊ายบาย